เข่งใส่หน่อไม้บ่
อยู่หั่นล่ะอยู่หั่น
คือบอกกระสอบ
เพราะเข่งก็ถือมา
เออ เออดำๆนั่นว่าจะถือมาเลยลืมนี่ยังว่า พุทธาแล้วแล้ว
บรรยากาศดีครับผม นี่ตัดเอาแต่เราต่ำๆนี่ตัวนี้
ต่ำได้หันหลาย
อุ้ยงามให้เนาะธรรมชาติบ่ต้องอันนั้นยาก
แห้งตัดแห้งออกดี
ครับแห่งตัดแห่งยาวแห่งโป่ง
แห้งโป่งแห้งงามยังว่าบักกูดเนี่ยแปลกดีเลย
ตอนนี้กำลังสิลงไปตัดเอาหน่อไม้ครับผมป่าหน่อไม้ครับ บ้านพระยายตีครับเจ้าของเพจพระยายตีผีบ้าครับ
เอาผ้าเขียวได้บ่
บ่มันยุ่งกัด
ว่าสิจะถ่ายคลิปจะไปถ่ายคลิป
เอาถ่ายคลิปเหรอเดี๋ยวมันไปใส่เสื้อกันเนี่ย
ตามก้นไปเด้อ
เดี๋ยวก่อนสิเอาเตรียมในเครื่องก่อนสิเตรียมเชียงใหม่เชียงมือแล้วกัน
ครับผมบรรยากาศครับ สุดยอดครับ เสียมถือลงไปแห่งเราเด้อครับ เสียม เดี๋ยวจะมีโต้จะถือลงไปเด้อนี่ครับ ผมทางลงไป สวนของพ่อใหญ่ตีครับ เนื้อที่หมองนี้หมองสวนนี่ว่าแม่นสิหาไร่พุ่นติเฮ็ดสนามฟุตบอลได้สบายเลยครับเนี่ยครับ ครับนี่ครับฝั่งขวามือนี่ก็เป็นบ่อปลาครับ ผมบ่อปลามีทุกปลาครับ ผมฝั่งซ้ายมือนี่ก็เป็นปลาคาครับปลาคาช่วงนี้หน้าฝนครับ เกิดดีขนาดนี้คือ คุณพ่อหยังก็พ่อซื้อว่าพ่อหยังก็พ่อไหมพ่ออภัยครับ ผม พ่ออภัยนี่ก็เป็นคนมารับซื้อคาไปขายใส่ก็พ่อ
ไปขายอยู่ตลาด
โอ้ตลาดบึงแก่นนคร
ตลาดบึงแก่นนครริมบึง
อ๋ออยู่ริมบึงครับ นี่ครับปลาไผ่ครับ นี่ละที่ผมลงคลิปคุณแม่จ้อยเฮ็ดคามานี่ละคุณพ่ออภัยเป็นคนมารับซื้อเอาหมดเลย มีเท่าใดซื้อบ่อั้นเนาะพ่อเนาะครับ ครับบรรยากาศดีครับลมรื่นครับ ที่ตรงนี้ประมาณหาไร่คุณเลยครับคุณย่าไปหอดพูนครับเลิกๆคุณครับ
ดวงมันดีตัวที
ครับพี่ตีแล้วคนขยัน คนประหยัด รู้จักกันครับพี่ตีนี่หลายปีแล้วสิครับพ่อ
เอาตีไปอยู่ตรงผมก็
อ๋อ
ไอ้ตีไอ้ทัก
อืม
ไปอีกผู้หนึ่งอะไปตัดผมอยู่ไปอยู่
โอ้ครับ
แล้วก็ไอ้ยังก็พี่สาวนะ
ยายหยัด
ไอ้ญาติไปอยู่ไอ้ญาติไปอยู่หลายอยู่ปีอยู่3
ครับ
ปี
ครับ
แฟนผมแฟนเปิดเสริมสวยเลย
อ๋อครับ
สร้างอยู่หัน
คุณครับ อันนี้ตอนนี้พระเยตีครับ ผู้บังคับบัญชากำลังลงมาครับ ใช่ครับ ก็นะ บรรยากาศเนี่ยโอ้ยปาน เมือง พุ่นละสวิตเซอร์แลนด์พุ่นละครับผม สถานที่ที่
นี่บ่หน่อไม้
เพจพญติ
นี่อยู่นี่อยู่
หลายครับหลายหน่อไม้
นี่
ผู้นี่แหละครับคือผู้บังคับบัญชา เมื่อถ่ายคลิปต่างๆของเพจพญตีเนี่ยแหละครับผมมือกล้องครับมือกล้องครับผม เสีย
ผู้กำกับอันนี้ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
เอาไว้
ผู้กำกับ
ก็ต้อง ถือไปคุณ
เริ่มเลยปะ เริ่มเลยเนาะ
ถ่ายไปเรื่อยๆเลยแหละเนาะ
พี่
จังไปตัดต่อเอาตัว
พ่อใหญ่ตีเจ้าก็บอกไปนั่น เดี๋ยวจะฝากหากล่องกัน
หามุมดีๆหามุมสวยๆ
เอิ้นน อนั่งดินบ่นอนี่เนาะ
บ่นอนนี่อยู่ใต้ดิน
บ่แม่นนั่งดินมันอยู่ใต้ดินเนาะ
อยู่ใต้ดินนอนนั่งดิน
อันนี้เขาเอิ้นว่านอนั่นตัวพี่ติ เอิ้นว่านอไม้ครับ
อ๋อเอิ้นมานอใหม่เนาะ
เอาพ่อใหญ่ตีมาหาหน่อไม้ จะเอาไปแกงขายบ่
เอาไปแจกพี่แจกน้อง
เอาไปแกงขายอยู่อัน
อยู่บึงแก่นนคร
อยู่บึงแก่นนครค่ะ
แก่นนครครับนี่
ริมบึงเขาเอาไว้อยู่ก้อนปีเขาเอาแต่นี่ไปเอาอยู่ไกลพุ่น
อันนี้กองไว้นี่ก่อน
บ้านอันนี้เนาะ
เนี่ยคันขุดได้เรียกว่า
เนาะ นอนั่งในได้มันในบัดนี้
มึงต้อง
นอนนั่งในเด้
อันนี้บ่ได้หรอกอันนี้ นี่นอนั่งในนี่
เอารถ
สันคดขึ้นมานี่ขาวจันพันเนี่ยนี่
แกนอยู่ครับ
เอาแล้วเอามาบ่ได้ได้นี่
ก็ค่อยๆสับแล้วก็
โอ้ยก็ให้มันใหญ่แน่อยู่ในบัดนี้ก็เสียวมันไหลเถาะ
เออก็บ่ได้จะเอามัน
เดี๋ยวมาได้มันอยู่ในนี่
มันง่ายมันถ้ามันยาวขึ้นจังเอาที่
นี่มาสับตรงนี้
ครับ
นอนนั่งใน
นี่นอน
นี่นอนนั่งใน มาสับทางนี้นี่
สุดยอด
เออ อยู่ในอีดีเด้ พี่น้องเบิ่งนอนนั่งในเรา
มีหอดนอนั่งดินมีหอดนอนั่งใน โอ้ยแล้วแต่สิเว้าไปเนาะมนุษย์มนาเนี่ย
นอนนั่งหอกนอนนั่งใน
นะครับบ่อป่าครับบ่เลิกครับบ่เลิก สิเลิกแต่เฉพาะกลางๆประมาณแต่แถวๆนี้ประมาณเพียง เอวนี่แหละครับ
ลงมาไหนมัน
เดี๋ยวมัน
ลงมา
เอาแงะ
นี่แหละครับ สันเฮาขยันปลูกเขามีทีมีหยังสันเฮาขยันปลูกครับ ถึงได้กิน ได้กินพร้อมได้ขายพร้อมครับผมสันเฮาขยันครับ กอไผ่ครับ ได้กินพร้อมได้ขายพร้อม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงปูเลี้ยงปลา พื้นที่ครับผม พี่ของ พี่ตีครับ คุณพี่ตี นี่แหละครับผมเอิ้นว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ได้กินพร้อม ได้กินพร้อมได้ขายพร้อมครับ สุดยอดครับผม ถือว่าเป็น คนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตอีกท่านหนึ่งครับผม ที่พิธีอยู่ บ้านในม่องตำบลพระลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม สถานที่มันนั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ สุดยอด ฟืน หลักๆนี่บ่ค่อยได้ใส่แก๊สเลยครับผม นี่แหละครับ คนรวย รวยอยู่แล้วก็แฮงรวยเติม เพราะเพิ่นวางแผนชีวิตเพิ่นเป็นครับ เพิ่นวางแผนชีวิตเพิ่นเป็น รวยอยู่แล้วก็แฮงรวยเติม สัน ผู้ใดบ่อยากวางแผนชีวิตก็จั่งซี้แหละครับ นี่เพิ่นวางแผนชีวิตเพิ่นได้ครับ ด้วยกัน ร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างนี่แหละครับ สามีภรรยาเพิ่นนี่แหละครับผม
เริ่มเฮ็ดอีหยังคะ
โอ้ย สับได้ไม่ไปแกงนี่ละ
สับน้ำมันอีหยัง เอาสายวัดมาหยัง
เอ้า เราต้องวัดเบิ่งก่อนตัวมันหน่อใหญ่ส่ำใด
สันบ่ได้ขนาดก็บ่ตัด
บ่ได้ขนาดก็บ่ตัด
เอาวัดลองเบิ่ง วัดลองเบิ่ง
อันนี้นะ
เท่าใด ซื้อเลขได้บ่นี่
นี่ซื้อได้
สันเห็นเป็นตัวเลขก็สิมีแต่สิซื้อหวยอย่างเดียวล่ะ คุณนายก็ได้
ต้องรอให้มันใหญ่จักหน่อย
มันสูงขึ้นมาอีกจัก
ได้ขนาดบ่ครับนี่
บ่ได้ ความสูงบ่ได้
ความสูงบ่ได้ครับ เอา
มันได้ขึ้นจัก 20 เซนพุ่นแล้วนี่ เป็นดาว อันนี้คือเป็นดาว
นี่ คุณยาวขึ้นละ
หักเลยบ่
หักเลยครับ หักเลย
หักเลย
ครับ หักโป๊ะโลด
เอาอ่อน
โอ้ย เสียดายเนาะ
เสียดายอยู่เนาะ ก็อุตส่าห์หักลงต่ำๆ
นะ แต่จีแหนงหน่อไม้น่ะตำ เอาไปหักแหนงน้อยๆ ไปตำก็แซ่บคักแต่ตะกี้
แซ่บอยู่เด้อครับ
ครับ ได้แกงแหนงหน่อไม้น่ะ โอ้ย แซ่บคัก
หาอะไรไปแกงครับ ได้กินยากแน่เนาะ
กล้วยนี่ต้องตกแรงนี่ไถแม่นแล้วเจ๊ กล้วยนี่ ไถมันเก็บปี กล้วย
ได้อยู่ครับตัวนี้
กล้วยสิอยู่ได้ 3 ปีดีกว่า
เรามันก็สิบ่ขึ้นหวีเลยสิพ่อ
มันก็ มันบ่งามเลยครับ
ครับ
คันฮอด 3 ปีแล้วมันสิบ่งาม
<laughs> จักไรครับพี่ตีนี่
ทั้งหมดนี่หาอะไร
หาอะไร
เอาอันนั้นให้มันใหญ่ก่อนก็ได้ มันบ่ค่อยเป็นมีหน่อไม้บันไดเด้
มันขึ้นมาอีกจัก20เส้น
จ้ะ
มาพอดีพอดี
มันได้เนื้อหน่อไม้หน่อย
เนี่ยมันได้ขึ้นมาซ้ำนี่
จ้ะ
เพียนอพี่โอ้ยนอบักไงพี่เพีย
สูงก็ดีดี
อันนี้เอาไว้นี่บ่เอาเนาะเนาะ
บ่ต้องเอาดอก
รอให้มันใหญ่ก่อนมันน้อยหลายมันเนื้อหน่อย มันได้หน่อไม้หน่อย
โอ้ยลืมบอกว่าให้เราเฝ้าเอา
ก่อไผ่ก่อส้มนี่จักปีแล้วครับพี่ตีนี่
โอ้โดนได้ประมาณต่ำแต่15 ปี
มันหลายกว่านั้น
ครับ
10 ปีขึ้นเลยแมันบ่
ครับ15 ปีนะได้อยู่
นั่นก่อนน่ะ
ไม่
ตั้งแต่สมัย
โค่นไผ่ยังนอน
ท่านนี่เกิด
เนี่ยก่อนนี่
ก่อนนี่ไงนะ
น้องไม้ไผ่บ้าน
เพราะมันไผ่บ้านนี่ครับเนี่ยว่าแม่น
นอนอหยังพ่อ
โค่นยังเนาะนอนมายังผม
ต่อบ่แม่นบ่แม่นไผ่ตรงแมันบ่ครับผม
บอกว่าแม่นไผ่ตรงมันสิบักใหญ่นะไผ่ตรงอะไรมันกินอะไรมันกินอยู่สี
พี่ พี่นอพี่มันจังของแท้พี่นอพี่เพีย
เอา
มันรอฝนได้ช่วง
เออนอนนี่นอนนี่ได้
มันรอฝนกับแม่ฝนตกมันขึ้นดีฝนเด้
นอนนี่ได้อยู่แต่นอนอยู่จะฝ่าไปเอามัน
มันรอฝนนี่เนาะ
เอาปุ๋ยมาห้อยมันจังหน่อยปุ๋ยยูเรียมาห้อยมันจังหน่อย
แม่น
มันเป็นยาวดอกดึงยาวคือหยัง
พวกเขาเอาได้อยู่
เอาลำนี่ล่ะลำนี่ก็ตัดได้อยู่ก็ตัดแล้วมันแก่
โอ้ยผุนนอผุนพี่ตีผุน
เออ
คุณ
ไปไหน
ฟังปะคือผุน
อันนี้เพียงหน้าเนี่ย
โอ้น้องพี่เอาไป
เพียงหน้า
โอ้ยผุนนอหนึ่ง
พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดเพียงหน้าให้เนี่ย
ได้ครับ
เพียงหน้าแบบไม่ไผ่แหม
ครับ ได้หมดครับผมเฮ็ดเป็นหมดทุกแนว
นั่นล่ะเฮ็ดให้แหน่
เฮ็ดอยู่บอกรถมื้อใดนั่นสิมาตัดให้
อันนี้พ่อใหญ่อ้วน อีกเพจหนึงได้อจ้า
พี่อ้วนยังก่อนพี่
พ่อใหญ่อ้วนยังก่อเพจนี่
แดนดอกคูณ
พระอ้วนเนี่ยนะคุณ
โอเค
สายาพระอ้วนขี่เราครับ
อันนี้พระยายจีช่วงที่เป็นบ้า เราไม่ได้เป็นบ้าเด้อเรื่องจริง มันช่วงกันเชื่อ
ส่งหอมๆไปจังซั่นติครับ
ฮะ
คุณพุ่นนอพุ่นนอบักใหญ่พุ่น นี่แหละครับ ปลูกไว้ได้กินไปฮอดลูกฮอดหลานครับบ่แม่นว่าแต่สมัยเฮา
ก่อนสิใส่เพจให้เพจพี่ตีพี่บ้าฮู้บ่ว่างได
ครับ
เพิ่นว่าอันไปใส่ชื่อเพจนี่ใส่ชื่อในเรื่องสิ่งดีเพิ่นว่า เจ้าอยากดังเด้อซั่นเจ้าใส่ชื่อพญาตีพี่บ้าโลดซั่นเอ้าคือว่าซั่นนะเอ้าเจ้าก็ฮู้ตัวคันว่าเป็นบ้าอันสิดังเสีย
อืมครับ
มันเลยมาของเพจ
คนดีก็
พุ่นพุ่นพุ่นทั้งพุ่น
คนดีก็แปรบ้า
เพราะตั้งแต่ผมใส่เพจพญาตีพี่บ้านละตอนแรกพญาอ้วน
ครับ
มีคนติดตามผมคนเดียว
ครับ
แล้วก็มาสองคนสามคนฮู้บ่เผลอแป๊บเดียวคนติดเบิ่งประมาณ400,000กว่า
ครับ
300,000 400,000นี่แหละจากคำว่าพญาตีพี่บ้า
ที่ว่าเนี่ยเขาก็เลยเขามาเบิ่งเพิ่นก็เลยเขามาเบิ่งบ้าแบบใดเพิ่นหน้าเพิ่นก็เลยนั่นครับ
เป็นบ้าแบบ
อืมครับนั่นแหละมันเป็นกุศโลบายปลูกไว้แล้วก็ปล่อยถิ่มครับ ผมก็เอาโดนๆก็จังเอาปุ๋ยมาห้วยเทื่อนึงครับ
เจอแล้วครับ อยู่ในนู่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 น
ครับผมสุดยอดครับ
อันนี้ไฟได้นี่
โอเค
เจ้าที่เจ๊
อ่ะจบคลิปนี้ครับผมด้วยการบรรยายอาการเป็นอยู่วิถีของคน
อุ้ยมัน
เศรษฐกิจพอเพียงครับผมเศรษฐกิจพอเพียงครับผมเฮ็ดเองกินเองบ่มีคำว่ายากจนครับผม
ที่พอเพียงครับนี่
ครับบ่มีคำว่ายากจนบ่มีคำว่าอดอยากมีแต่พ่ออยู่พ่อกินกับรวยครับผมถ้าเฮาเฮ็ดได้ตาม
อ่อนอยู่เด้อ
พ่อหลวงเพิ่นพาว่าครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับผมค้าขายไปนำกินของของปลูกไปนำครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ